เป็นคนแป้ก่อ
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนจังหวัดเลยค่ะ
โอ้แล้วยังมาอยู่เมืองแป้
มาทำงานค่ะ มาขายหวย
มาขายหวยโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
แล้วปกติเมื่อวันทำอย่างอื่นก่อนหรือว่า
กลับบ้านไปก็จะทำไร่ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วมาขายหวยตีเมืองแป้กี่วัน
มาอาทิตย์หนึ่งค่ะ ประมาณ เจ็ด วัน แปด วันค่ะ
ก็แล้วมากี่คนอ่ะ
ใช่ มาเยอะเลยค่ะ มาประมาณ สิบ กว่าคนค่ะ
สิบกว่าคนเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้อาทิตย์หนึ่งนี่นะ
ใช่ค่ะอาทิตย์หนึ่งค่ะ
แล้ว แล้วไปไล่ขายในจังหวัดแพร่ไปไล่ขายทางใดพ่องอ่ะ
ใช่ ไปทั่วเลยค่ะ ไปทุกอำเภอของแพร่ใช่ค่ะ
ทุกอำเภอแล้วยี่ใดไปครับ
คะ
อ่าหมายความว่าเออลืมไปอ่าทำยังไงเดินทางไปขายหวยเออ
อ๋อ จะมีมอไซค์ค่ะ ก็ขับ
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ค่ะ
โอ
ขับไป
้
<chuckles>
โหโอ้ยังมายังมาเป็นห้องวันยังไงดุขนาดนี้เนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
โอเคแล้ววันนี้ขายได้นักกันนี่
ก็ไม่ได้เยอะเท่าไรค่ะ เพราะว่าคนค่อนข้างแบบเงียบค่ะ
วันนี้ค่อนข้างเงียบ
ค่ะ
อืม
เงียบ
สาวสาวเลยครับป๋าสาวเลย
<chuckles>
เอาเลยสาวมาแล้ว
สึ เลยแล้ว
<laughs>
เลยสาวมาแล้ว
สาวจังหวัดเลย
เออนวดเลยเป็นสาวมาแล้ว
<laughs> เลยละอ่อนเลยละอ่อนวัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่
<chuckles>
<laughs> อายุเท่าไหร่
อายุ ยี่สิบห้า ค่ะ
สองห้าอยู่สองห้าอยู่ป่า
ยี่สิบห้า ค่ะ
<laughs> อ๋อ
สาว
แล้วแล้วตะกี้มากับเพื่อนเหรอ
ค่ะ มากับพี่สาวค่ะ
พี่สาวพี่สาวเอาแสดงออกมาทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อ๋อ
ทำทำเสร็จก็จะกลับไปทำไร่ต่อ อย่างงี้ค่ะใช่ค่ะ
ทำได้ต่อ แล้วปกติไม่ได้เรียนหนังสือแล้วเนาะ
ค่ะ จบ ม. หก ค่ะ
แล้วเคยไปขายเชียงใหม่ก่อน
ยังไม่เคยไปค่ะ น่ะขายอยู่แต่แพร่ค่ะ
แต่แต่แพร่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าสมมติขายนี่หมดบ่หมดก็ต้องไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องขายให้หมดค่ะหมดไม่หมด
อ๋อผมแค่ได้หวยหกหกหนึ่งใบพอละ
ใช่ อะฮะ <chuckles>
มีอ่ะ
หกหก หนึ่งใบ
ใบเดียวนะ
ได้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวหนู
เพราะว่า
ไป
ถามน้องละน้องชื่อน้องอย่างครับนี่
ชื่อน้องเกดค่ะ
น้องเกด
ค่ะ
เป็นสาวเมืองเลยอำเภออย่างครับ
อำเภอภูเรือค่ะ
ภูเรือจังหวัดเลย
ใช่ค่ะภูเรือ
อ๋อ
จังหวัดเลย
หมายเลขของหกเนาะ
ค่ะ หกหก
วันนี้น้องเกดถ้าถูกหวยจะไปต้อยหาที่เมืองเลยเนอะ
ได้ค่ะ
จะประกาศผ่านทางเพจของผมเนอะ
นี่ค่ะ
ผมนี่เรียบร้อยนะครับ
<chuckles>
จมูจะจุมนี่คือหมายเลขหกหกนะครับนี่เก้าหกหกเนอะนี่นะ
ขอบคุณ ค่ะหกหก
ถ้าปะ น้องเกตติแป้ช่วงนี้ยังอยู่ติแป้อยู่เนาะ
ค่ะ ยังอยู่อยู่ค่ะ จะกลับบ้านช่วงวันเลขออกค่ะ วันที่หนึ่ง
อ๋อที่หนึ่งครับแล้วโทษนะครับตอนนี้นอนที่ไหนนี่
นอนอยู่ พักอยู่บ้านถิ่นค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
โอ้ขอให้ขายมดมดไวๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมเอาละครับขอบคุณน้องเกตนักๆเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับเอาละครับเจ้ามือเจ้าจุมได้อุดหนุนน้องเกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นึกว่าเป็นสาวแป้เป็นว่าสาวเลยเมื่อไหร่ต้อง
เป็นสาวเลยค่ะ
<laughs> อ่าขอบคุณครับน้องเกดนักๆครับอืม
ขอบคุณเป็นน้ำขาด